เจาะกันครับ ลึกครับนู่น ดูทางนู้นครับ
นี่ปากรูครับ
น้ำก็เริ่มขึ้นครับ พอดีมาเจอครับ
น้ำขึ้น ตามเลยเนี่ย
เนี่ยเปิดปากรูให้สวยก่อนครับ
เดี๋ยวมันจะหนีบ
สับอะไร
สับอะไรวะเนี่ย สับกระดองเขาหรือเปล่า
ยังไม่ถึงครับ
เหรอ เสียงแก๊กแก๊ก
รูอยู่ลึกครับ ผมกลับท่ายดีนะฮะ
ทำไม่ดีก็หนีบแล้ว ใส่ถุงมือสองชั้นเพื่อความปลอดภัยดีกว่าครับ
ถุงมือบางๆครับแค่ป้องกันหอย
ครับ
อย่างเดียว
กันปูหนีบไม่ได้ครับ ใส่สามชั้นก็ไม่เหลือครับแบบนี้ ดูท่าสะก่อนครับ ยังไงโอ้หูทิ่มดินนี่ดูมันจะไม่ลึกเนี่ย ถึงยังน่ะ น้ำก็ขึ้นตามแล้วครับ ตัว
โอ้ มันฝังอยู่ในดินเลยครับพา
หมกเลย
มันหันหน้าทางผมนะอุ้ย
เต็มมือน่ะ
ก็พอได้
สายกลางอะ
เดี๋ยวผมหาก่อน ไหนทางไหน ตัวพอได้ครับ
อย่าพลาดนะกัน
ปูไข่หรือเปล่าว่าผ่าน
เต็มมือ
นางปูครับ
ลุ้นกันครับ ขึ้นยังเอ่ย
พอได้ครับตัวพอได้
ไหนดูดิ
นางปู โอ้ย เดี๋ยวก่อนครับ
ทำไม่ดีมันจะหนีบเอา
ครับ เดี๋ยวก่อนครับดินมันดูดครับ
ล็อกให้ดี
ได้ครับเหมือนจะเป็นปูม่วงหรือเปล่า
อุ้ยตัวโตอยู่
ได้ครับหางปูครับโอ้
โอ้ สวยนี่
สวยครับ
โอ้สุดยอดจริงๆครับ
ไปกันต่อครับ